ตอนนี้กูเจอเรือลำที่สองแล้วว่ะตัง
ดีใจด้วย
ดีใจจัง อยากเจอเรือลำใหญ่ว่ะจะได้เจอกล่องทองและมีโอกาสเปิดและได้พวกสายโลเกียโอกาสเยอะสูงอยู่ ส่วนกล่องเท่าอ่ะโอกาสห้าสิบห้าสิบ ส่วนพวกกล่องเอ้ยเจอสองลำว่ะ Yes very good
ดีใจด้วย
แล้วมึงเจอกี่ลำแล้วตอนนี้เอ้ยสามลำว่ะตังเริ่มโผล่มาทีละนิดทีละนิดในแมปแล้ว
ใน map กูอ่ะ
อ่า
กูไม่เดินเลยไงก็ตอนนี้ใน map ที่เห็นอยู่ตอนนี้มีสามแต่ถ้าเดินไปก็ไม่รู้มีอีกไหม
อ๋อ งั้นเดี๋ยวกูค่อย warp ไปหาแล้วกันเอ้ย warp ไม่ได้นี่ว่ะ
ฮะ warp มึงเปิด mod warp ไหมล่ะมึงเปิดเปิดใช้สูตรไหมฮะ
ไม่เอา
ไม่กูถามว่ามึงเปิดอยู่ไหม
ไม่ อย่างกูจะโกง
ไม่ก็
ไม่หรอก กูไอ้เหี้ย
ไม่ ทำไมวะ
โอ้โหมึงยืนอย่างสง่างามมาตบกูร่วงลงน้ำกูลังต่อบล็อกอยู่เลย แล้วแม่งมายืนหัวขวด ไอ้ ไอ้เชี่ยเอ้ยบล็อกก็ไม่มีแล้วเฮ้ยโคบี้โอ้โหตบแรง ดุริกิได้หนึ่งร้อยเจ็ดแล้ว
เนี่ยกูทุบ กูทุบที่ spawn ตั้งแต่อยู่ด้านบนแล้ว
ของกูยังอยู่ที่ทะเลอยู่เลยเนี่ย โอลี่เชตชิบหายแล้ว
มึงทุบที่ spawn ทิ้งไหม
ทุบทิ้งดิไม่ทุบกูก็ตายดิครับเฮ้ยมีไม้นี่หว่าเอา
เฮ้ยกูเจอใครวะซุปอะไรวะ S H U นี่ใครวะ
อะไรวะ เฮ้ย
บอสอะ
ไม่รู้อ่ะ อาลูบิด้า <laughs> ที่มันถือกระบอง
ไม่ได้เจอเวียไม่ใช่กูเจอคล้ายๆทหารเรือ
ฐานเรือ
แต่เป็นตัวใหญ่มันไม่เหมือนมันมันเหมือนเป็นทหารเรือกากๆแต่เป็นตัวใหญ่อะ
อ๋อไม่รู้อะ ไม่รู้อะ เดี๋ยวทิ้งของก่อนลก ของมันเริ่มลกขึ้นลกขึ้นในกระเป๋ากูแล้ว
อุ้ยแต่ชีวิตอย่างเยอะเลยเว้ย
เอ ปืน <laughs> เก็บไว้ทำซากอะไรขนนกนี่มันทำอะไรได้บ้างวะ ขน
ลูกธนู
อ๋อลูกธนูอะไม่เอาอ่ะ อ๋อ
อุ้ยกูได้กล่องหนึ่งกล่อง
เหรอ อู้กูได้กล่องเงินว่ะ
กูได้กล่องสี สีสีชมพู
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกล่องสีชมพู
เออ
มึงช่วยเก็บไว้ก่อนละกัน
สีขาวไหมวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สีเหี้ยอะไรวะ
สีชมพู what the fuck มึงเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวกูค่อยไปดูเดี๋ยว กูยังงงกล่องอะไรวะ
เออไม่รู้กล่องสีเหี้ยอะไร
เดี๋ยวกูฆ่าโคบี้ก่อนได้โดริกิเยอะกูบอกให้ ตอนนี้หนึ่งร้อยสิบลองฆ่ามันดู
มันมึงปั๊มตัวดิเกีย
ใช่กูจะเอาท่าโซนก่อน หนึ่งร้อยสิบสามได้ค่าตัวนึงได้สาม ได้สามโดริกิ หรือเปล่าวะเดี๋ยวหนึ่งร้อยสาม หนึ่งร้อยสิบสามดิแป๊บนึงลองฆ่ามัน
ตอนนี้มึงเท่าไหร่แล้วตัวดิกิ
หนึ่งร้อยสิบสามหนึ่งร้อยสิบหกเออใช่ได้เพิ่มทีละสามไอโคบี้อ่ะ ถือว่าได้เยอะอยู่นะ
กูร้อยสี่สิบกว่าแล้วอ่ะ
เหรอ
โอ้ยปกติมึงชอบพูดมากกว่ากูทำไมรอบนี้กูได้เยอะจังวะ
ตอนนี้กูชอบค้นหามากกว่าว่ะตังอ้อยเชี่ยนี่ก็ยิงกูจัง
ก็มึงอยู่ในเรือไงแล้วกว่าจะตีฆ่าได้สักตัวมันต้องฆ่ากว่าจะหมดนั้น
อ๋อ อ่ะไปลำนี้ก่อน อีอีเจออีกสองลำ
ดูก่อนลำนี้ใคร
อยากเจอลำใหญ่ยังล่ะลำใหญ่นี่จะเป็นกล่องทองเลยวะ อืม
ของมึงกล่องสีอะไรนะ
สีเอ่อเทา สีขาวอ่ะสีขาวกล่องสีขาวกับกล่องกับกล่องไม้ เอ้ยสี่ลำว่ะ
ของกูน่าจะเป็นกล่องสีของกูก็น่าจะเป็นสีขาวแหละแต่กูดูมั่ว
ตังกูเจอสี่ลำว่ะ เย็ดเปียก
เออเดี๋ยวไปเดี๋ยวกูสู้อยู่
สปาไปเรื่อยๆเลยเรือเออ
กูเจอสามว่ะ
กูขอละมึงยังมีดักตบกูล่วงอีกกูไม่เอาแล้ว นี่ทุบสปาทิ้งก่อน รำคาญ จากนั้นก็สปาตรงนี้สูตรสูตรรุดแบบขี้โกงนี่ได้กล่อง กล่องเอ่อกล่องไม้มาอีกหนึ่งกล่อง แล้วก็
มึงเจอกี่ คันวะ
อะไรกี่คันกี่ลำ
เออกี่ลำ
เรือเป็นลำเว้ยสี่สี่
สี่เลยเหรอเจอแค่สามเอง
อืม ก็กูมันรออ่ะมันไม่เกี่ยวนะ ก็กูโชคดีอ่ะ
ไอ้โคบี้มึงกาตาย
ลงไปนี่คือตาย ยังเขียดเลย เอ้ย
ทำไมอย่าบอกมึงได้นะ
ห้าลำ
โอ้ยสัตว์เจ้าผีมา
กู มันโผล่มาเรื่อยๆเรื่อยๆเลยว่ะ โอ้โห
พอมึงเจอมึงก็เจอเยอะจังนะ
เอ้ยกูขอทุบสปาวก่อน กูขอทุบสปาวก่อนอ้าโอเค ขอทุบก่อนไม่ได้
ทำไมว่าพูดพูดเหมือนจะตายเลย
อ้าวก็มันตบกูแบบโคตรแค้นใจ บอกแล้วว่าขอทุบก่อนก็ไม่ได้ เฮ้ย
เฮ้ย
ได้มากี่กล่องแล้ววะหนึ่งสองสามสี่ห้า ได้มาห้ากล่องทอง ทองเอ่อสิบห้าก้อนเย็ดเปียก
แล้วมีทองด้วยเหรอในกล่อง
เปล่ากูมาถึงทองที่กูไปขุดมาจากเมืองอ่ะ แล้วก็ทองที่กูได้มาจากบ้าน
อ๋อ
เอ็น พี ซี โอ้ย เฮ้ยด้านล่างเหมือนจะเจอเหมืองด้วย แล้วก็มีไฟด้วยว่ะตัง รู้สึกจะไม่ใช่ไฟลาวาด้วย เป็นไฟ
เฮ้ยเป็นไอ้นั้นเหรอลงรถไฟอ่ะรถไฟร้าง
เออ เป็นเหมือง
เขาเรียกว่าอะไรเลยวะ
เหมือง
ภาษา Minecraft ดี
ก็เหมืองดี ภาษา Minecraft กูไม่รู้อะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นภาษาบ้านเราก็เหมืองอะ
เออเอา เฮ้ยแม่งทำไมรอบนี้ monster มันไม่มาตีกูวะ
ไม่มึงไม่ต้องถามกูกูไม่รู้กูไม่เห็นกูไม่เกี่ยว โอ้โคบี้ คาโคบี้ปั๊มโดริกิแป๊บ นี่แน่ โดนเพื่อนตุยหลังด้วยบอกน่าสงสารมาก
กูละเสียวเลยแบบตีตีเราอยู่บนหัวมันใช่ไหมแล้วตีตีอยู่มีใครมาตีหลังกูแล้วตกลงไปในรู
<laughs> โอเคกูลองดำน้ำไปดูดิ
ชิบหายเลย
ไม่รู้ทันหรือเปล่าวะ เฮ้ยเหมือนจะลึก ทันเถอะทันเถอะ ถ้าไม่ทันนี่กูตายใต้น้ำแน่
เอาของยากนะตายได้นะ ของมันกระจายไกล
อุ้ย อ้าจะตายแล้ว โอ้อุ้ยเจอเหมืองว่ะตัง
เออดีใจด้วยกูไม่ลงแม้แต่ว่า
ดีใจจุงเบย มาหาทองแบบง่ายๆกูจะมาหาทองก่อนไง
กูหาผลไม้ปีศาจก่อน
นี่แน่โอ้ยเกือบตาย
อุ้ยเจอกล่องไม้อันแรก
จริงนะ
เออ
เอ้ยโอ้ว้าวว้าวว้าว
กล่องมันไม่ซ้อนกันใช่ไหม
กล่องเหรอ
เออ
ไม่รู้ดิเอ้ยเจอนี่ไงกล่องในรังในรังเหมืองอ่ะ มี redstone
วีดีมีมันอาจมันจะมีแตงโมด้วยนะบางที
เออแล้วก็เจอเมล็ดฟักทองแล้วก็
ดีนะแตงโมอ่ะ
redstone เอ้ยอะไรทั้งนั้นก็ไม่รู้ ดีที่กูพากระเป๋ามาด้วยได้เก็บของได้
กูไม่มี
น่าสงสาร กูมีเนื้ออยู่หกว่ะเอ้ยมีหนังอยู่หกเดี๋ยวกูเอาไปให้
มันต้องใช้เกียร์นะ
แปดแปด
สองอัน
มึงก็ต้องหาเพิ่มมาเองอีกแล้วคราวนั้น ที่เหลือมึงต้องมาหาเองอะ
กูไม่เจอสักตัวทีนี้ที่เป็นงัว
อืมอะไรวะ เหมืองใต้บาดาลโคตร โคตรกระโปกเป็ดเลยทุบทีแม่งถล่มหมดเลยว่ะเฮ้ยเบ้อเบ้อเบ้อตายตายอู้อู้จมน้ำ
ตายกูวะ เฮ้ยไปกูเจอเรือเรื่อยๆเลยว่ะ
แล้ว <laughs> กูจะตายใต้บาดาลแล้วตัง
แต่แต่ของกูจะไม่มีที่ให้เก็บ มึงมีไม้เยอะไหม
ไม้มีอยู่สิบสี่ว่ะ
มึงค้าเป็นประตูดิมันว่ายนะมันจะได้เอาแล้วตั้งมันจะได้เอาไว้หายใจได้
ป่ากูก็ยังพอแบบ เอาตัวรอดได้นิดหน่อยแล้วยังไม่พอแบบยังไม่แบบจมน้ำ มาก ก็ยังพอได้อยู่ โอเคกูขอขุดให้ไปลึกด้านล่างไปก่อนเผื่อจะเจออะไรที่มันดีกว่านี้
หลังนี้สปาวใครเนาะ
เหมือนเซิร์ฟกูจะออกจะ delay delay อีกแล้วว่ะ
เออใช่
เดี๋ยวกูขอรีเซิร์ฟแป๊บแล้วกัน เดี๋ยวก่อนหน้านี้กูต้องขุดเหล็กไปด้วยว่ะ เหล็กก็จำเป็นว่ะเอาไปสร้างชุดเกราะ
เออใช่ชุดเกราะกูอุ้ยฟังไว้นี่
ชุดเกราะนี่โคตร โคตรอึดถึกคงทนเลย
เอา กูออกจากเซิร์ฟก่อนได้ไหม
อ๋อเดี๋ยวก่อน
อีกนานไหม
ก็อีกสักแป๊บก่อนกูขอ ทำให้ตรงนี้มันระเบียบเรียบร้อยก่อน
แต่กูขอทำลายมอนทำลายเรือลำนี้ก่อนนะ
เนี่ยแล้วแต่งเลย เฮ้ยกูขุดอะไรเล็กๆน้อยๆนี่ไม่ <laughs> ถล่มทลาย มันเป็นทรายอิฐมึงเห็นแล้วมันจะโคตรลำบากเลยมึงต้องมายืนหน้าจุดๆกูนี่น้ำตาจะไหล อะไรมันจะลำบากรันทดขนาดนี้
ไอ้เหี้ยซอมบี้มึงหาเรื่องเหรอเฮ้ย
มึงหาเรื่อง เพื่อนอยู่เฉยๆ เนี่ยกูกลบงี้เลย ปิด
อย่าพึ่งนะเว้ยมึง
เออกูถึงกูกลบเมืองกูเฉยๆเฮ้ยจมน้ำจมน้ำตายจมน้ำตายอ้า ชิบหอย
เรื่องเท่าไหร่แล้วตัวมึง
สามเอ็ด
สามสอง
อืมมึงไม่ต้องอวดหรอก
เวลมันทำอะไรได้บ้างวะอยากรู้มันทำอะไรได้บ้าง
ก็ไป คราฟกับสมุดไง
อย่างเดียวอ่ะ
ก็อย่างเดียว
มัน
คิดว่านะ
มันน่าจะแบบเวลสูงๆแล้วตีไวขึ้นอะไรอย่างเงี้ยตีแรงขึ้นก็น่าจะดี
โอ้ เออ หวังสูงไป โอ้
แล้ว ไอ้ที่คราฟไอ้ที่เอาไว้อัพเกรดอ่ะมันคราฟโคตรยากเลยนะ
เหรอ
เอามึงต้องหาเพชรมาได้สองก้อน
อ๋อ
obsidian อีก
นี่ทะลุมาแล้ว เออ
เอ้ยที่นั่นอ่ะอาจจะมีเพชรนะกูว่า
ที่เหมืองเนี่ย
เออ
เออเดี๋ยวกูจะลองขุดหาดู ถ้าเจอนะ
ทีละทีละสิบ อุ้ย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 
แล้วตอนขึ้นกูจะขึ้นไงวะเนี่ย
อุ้ยเกือบตายเฮีย
ทำไมวะ
มันใช้ปืน
เออรู้สึกว่าเซิร์ฟเป็นปกติแล้วว่ะ
ใช่ไหมเออไม่ต้องอาจารย์
เออ <laughs> งั้นก็ไม่ต้องละ โอเค ไม่เจออะไรเลยอะไรวะ
กูมีกล่องไม้สองกล่องสีขาวสอง
อืม เฮ้ยเจอทองว่ะตังคุณเจอทอง
ไอ้ไปชอบขุดทองกูไม่คิดเลย
เอา ยังไง
ไม่คิดเลยเพื่อน
ตังกูไม่ใช่มึงซะหน่อย
เพื่อนกู ไปไปกูว่าไม่ใช่สองร้อยนั่นแหละโดริกิถึงจะได้ skill
ทำไมวะ
เพราะกูสองร้อยกว่าเลยเนี่ย
เอาจริง เฮ้ยหรือว่าสายโบนิตี้มันมันจะไม่ให้วะ เฮ้ยคุณผิดชิบหายแล้ว ถล่มทลาย ไม่กูจะ
ไม่เจอเรือโจรสลัดด้วยนะเจอแต่เรือทหารเรือ
อ๋อกูจะจมน้ำตายเนี่ยตังกูบอกให้ โคตรอีพิก
ดีใจด้วยเพื่อน
รันทด กูคงจะไม่ได้กลับบ้านแล้วตังลาก่อน เคยดูเดอะมัมมี่ไหม ความรู้สึกอย่างนั้นเลย ความรู้สึกแบบแม่งจะตายแหล่ไม่ตายแหล่แต่สุดท้ายมึงก็รอดมาได้
เฮ้ยโอ้ย
เฮ้ย ตรงนี้เจอหลุมว่ะ ต้องขุดต้องขุด มันอาจจะไปเชื่อมที่อื่นอีก เอ้ยเซิร์ฟ delay อีกแล้ว เฮ้ยเจอเหมือง
อย่าเพิ่งปิด
รอบที่สองมาเหมืองอีกชั้นหนึ่ง
อย่าเพิ่งปิดอย่าเพิ่งปิด
เออไม่ปิดหรอก
มิฉะนั้นกูจะตาย ตอนนี้กูอยู่ตรงโคบี้
อ๋อ นี่เจอเหมืองอันที่สองแล้ว เยี่ยม แล้วก็เจอใยแมงมุมแล้วก็เจอรางรถไฟด้วย ขอให้เจอเพชรสักสองก้อนกูจะคราฟกูจะอัปเกรดดาบให้มันแรงขึ้น อุ้ยเจอทองสามก้อน เจอเงินหกก้อน ไอ้เจ็ด แล้วก็ขนมปังสาม
ดีใจด้วย
แล้วก็เมล็ดแตงโมนี่แหละเอาไปปลูกไปปลูก
เอาไว้แดก
ปลูกก่อนดิมึงจะแดกเมล็ดเหรอ
กูหมายถึงปลูกไว้แดกไอ้สัส
มามึงอะบอกว่าแดกเลย มึงจะแดกเมล็ดเหรอ
เออ กูยัง ไอ้สัส
เออ ทำไมเมืองนี้มันต้องอยู่ใต้ใต้บาดาลด้วยวะลำบากใช่ไหม จะทำอะไรทั้งทีนี่มันโคตรลำบากเลยกูบอกให้ตัง คือแบบมึงต้องหารูที่น้ำมันรั่วแล้วก็รูมันไม่ใช่เล็กๆด้วยนะเว้ย รูมันคือทั้งมหาสมุทรเลย มึงให้กูกบหมดเลยอ่ะ โคตรเซ็ง อย่างนี้ไปไม่ปลื้ม
มันอยู่ว่าฝนตกกันแหละแบบเลย ต้องกินเนื้อที่เยอะเครื่องมึง
อืมเฮ้ยเจอกล่อง <laughs> มันเชื่อมกันนี่ว่ะ เออ เอ้ยชิบหายแล้ว ที่
ทำไมวะ
อากาศหายใจที่สุดท้ายกูกูขุดไปแล้ว ไม่
อย่าตายแล้วมึงชิบหายแล้วมึง
กูยังได้อยู่ตัง กูยังไม่ตาย เออ
มึงเปิด แต่เดี๋ยวถ้ามึงว่างๆมึงเปิดไอ้นั้นดิตั้งค่า minimap ว่าพอตายแล้วมันจะ mark จุดให้อัตโนมัตินะ จะลกสักหน่อยแต่ว่า
อ๋อ จริงเหรอ
เออ
ไม่เอาเดี๋ยวกูว่ายขึ้นไปแล้ว
ก็เผื่อตายขึ้นมาแล้วจำจุดไม่ได้อย่างนั้น
อ๋อ แล้วกูว่ายทันไหมวะ อุ๊บไม่น่าทันว่ะ น่าจะเลื่อนรถสักครึ่งก่อน
ไม่ไป
อุ๊บเดี๋ยวจะลดหมดเลยเดี๋ยวจะเหลือสักสองสักหนึ่งก็ได้สักนิดก็ดี
มึงกินอาหารไว้เต็มดิ
โอ้ โอ้ ถึงเว้ย เหลือสี่ดวงเกือบเดี้ยงแล้วไงโอ้โหมีเกาะเล็กๆอยู่ด้วย ประมาณหนึ่งตารางวา ให้กูอยู่ เออกูขอพักใจก่อน อ่า
กูตั้งค่าเปิดแมปดีกว่าเผื่อตาย
<laughs> กูรอดมาได้วะตัง I am alive น้ำตาจะไหลเลยวะ
โอ้ ยชิบหายแล้วนั่นไงเกือบตายแล้วกู
ทำไมวะ ทำไมวะ
แมปมึงปิงแล้วแม่งมันวิ่งมาตีกูรัวๆเลย
เออถึงแล้ว เกาะแห่งตำนานน่ะ เกาะเล็กๆเออ พักก่อนเหนื่อย